ก็ตื่นแล้ว เอ๋ เจ้าแม่ใบบัว ตื่นไว ขี้ วันนี้สิบแปดแล้วครับกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้ฉลองเลยเย็นนี้ฉลอง เจ้าแม่ใบบัวเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเจ้า ขี้สองรอบแล้ว พาไปอาบน้ำมาปวดขาฉีดยาแล้วปวดขา ไหนนะ แท้แน่จะเอ๋ <laughs> ไอ้เบิ้ม ไอ้เบิ้ม <laughs> โอเคครับลุงเฉยกับใบบัวเหมือนเดิม บ๊ายบาย ไอ้เบิ้ม ไอ้เบิ้ม <laughs> ไปแล้ว